จ้ายายจาไมก้าพาม่วนคลิปนี้ คลิปที่สองยายเด้อจ้า ถ้าหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้า มาดุด
ปลาไผ่ว่ะ
มาดุดพาไปกับยายเด้อจ้า โอ้ยบุกหลายกับเมื่อยเด้อจ้าเด้อหักสู้เยี่ยมรักนะทุกคน อ่าให้เบิ่งเขาให้เบิ่ง บ่พี่น้องเห็นบ่ อือ
ถอนขึ้นแล้วพี่น้อง
เพื่อนครับสุผู้สุคนเด้อจ้า ให้กำลังใจยายนี่เด้อจ้าเด้อเพื่อนครับใหม่หรือเพื่อนครับเก่าเด้อจ้าเด้อ อือให้นี่งามงามงาม จังยายจะได้มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า นี่เด้อจ้าเด้อ ได้แล้วนอหนึ่ง อืม ไป บุกไป ไปพี่น้องบุกไปแล้วปะยายจะบุกไปนำไหนบ่
เอาผูก
อ่าอ่าเถาเอา
แต่ก็ต้องทายอยู่บนยางใกล้
เอาเห็นบ่อู้ยหลุดหลุดยากดิ คลิปที่สองนี่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเอาหมวกออก
เฮ้ย หกกับหกลำ เฮ้ยเถาเฮ้ย
นี่
เฮ้ยพี่น้องเอาเห็นบ่คุณ
นี่นี่นี่
เออ
เนี่ยมันคาตา
เอาเอา สูไปเลยเถาเอ้ย
ดู
เอามาพี่น้องมามามา มาเมื่อยในกันอีกนี่ เด้อจ้าเด้อ
นอน
เข้าไปอีกแล้วเด้อจ้าเด้อนี่
เอิด
มาหนอใหม่ไผ่ป่าก็เป็นจังสี่เลยเนาะจ้าเนาะหน่อใหม่ไผ่บ้านก็งัดทั้งงัดเอาเลย ไผ่ป่ากะ หาจังสี่เลยจ้าเด้อมาเด้อนี่แหละอีสานบ้านเฮาคันบ่หา ก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยเท้าเออ
พี่น้องเอา
เออแดดร้อนก็แดดเออที่มา ไป
เอาแล้ว
เห็นบ่ฮะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทั้งมวนทั้งมวนทั้งเมื่อยเด้อจ้าเด้อ เออนั่น เออ มันนอใหม่มันมีแน่อยู่เด้อจ้าเด้อ หากดุดเขาไป ถ่ายให้เบิ่ง ดีๆบ่ได้เด้อจ้าเด้อก็ต้องเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม เป็นจังไดกะ เป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อ
เด้อพี่น้อง
เออ
เด้อเฮีย
เอาทีมมาเถอะเออ ยายไปบ่ได้เด้แต่ท้องก็บุกเข้าไป พี่น้องเอ้ยปนไปแล้ว
นอนหน่อย
งามเนาะ บ่หน่อยเลยมันงามอยู่
โอ้นอนหนึ่ง
โอ้ยบางนึงพักกะแลน
นอนหนึ่งอีกหน่อย
ต่อทะลีทะลีเลย
นอนหนึ่งอีกหน่อยๆพี่น้อง
แลนจนเมื่อยแหละเลย
นอนหนึ่งอีกหน่อยๆนี่นี่
อืมไห้
นี่
เอา โอ้ยเนี่ยเด้นอขึ้นก่อตัวเท่านี่ เออ
เออนี่
ยายแลนบ่ทันเขา
โอ้ยเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง
อืม
ต้องเอามีด ไง
เออเอาพัน
ข้าน้ำ กองบ่ได้
ค่าน้ำให้ หายเบิ่งเถางามบ่
งามอยู่
งามอยู่ อืม อืมพี่น้องเอ้ย ปลาไผ่ปลาหลายอีหลี เออหาโคกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งห่อนก็ห่อน ห่อนแห้งมือ มามามา มาเบิ่งบรรยากาศดูปลาไผ่ <laughs> เด้อพี่น้องมาเบิ่ง นี่เด้อจ้าเด้อ
หาปัวเลย
หักเลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง น้องยาวๆนี่ ยายดูดเข้ามาคนเดียวมาพอน้องได้หลายอยู่นี่เห็นบ่จ้า
โอ้ยมือสั่น
เออ น้องงามเนาะลายลายงาม
งามงามแล้ว นอนนี่ลายงาม
อืม
ชื่อมันเลยพี่น้อง
อืม ดูด เออดูดแห้งมือนี่ ดูดหาจังสี่ก็บ่เห็นได้จ้านี่หาหน่อใหม่ ไผ่ป่านี่เบิ่งติล่ะ เอ้ยผู้ใดอยากมาดูดน้ำกับแฟนคลับจุดผู้อยู่คนมาดูดน้ำกับยายกับตาทองเด้อ มาหาหน่อใหม่ไปกินไปอย่า <laughs> งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเอาเถาลุกขึ้นงัดทั้งงัดที่ละเถา ฮะ
นอนในในคือสิแม่น
ตี
นอน
เออ
ไปได้บ่
จักเจ้าแล้ว
ไปเบิ่งเด้อ
เออไปไห้ อุ้ยเห็นบ่พี่น้องน้องงามๆนี่ บ่เห็นหุงเด้อข่อยไห้
ก็นี่ดิ
เออมันมืดไปหมดเลย
ผู้ในใน
อืออู้
โอ้
เอา ทางเขาไปเบิ่ง
ทางก็เอา
เห็นบ่พี่น้อง เออเห็นแต่เสียงดังกรอบกรอบก็ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย เอออือ
เวลาตาถือออกไปจะคอยเบิ่งเอา
<laughs>
เออ
เฮ้ย
มีดร้อน
มี
ร้อนผึ้งเลย
แบบนี้หามีดไหมเด้อเท้ามีดบ่เข้านี่
เฮ้ยนี่แหละบักคมมัน
อือ
บักคมมันเลยพี่น้องนี่
เห็นบ่พี่น้องนะเอาไงเขามาเห็นบ่นั่น น้องงามๆน่ะนอนงามๆน่ะเดินเดินนี่
บักคมมันได้พี่น้องนี่นี่
นี่
นี่
โอ้เอาเอาเอาเออ
ออกกันด้วยพี่น้อง
งาม โอ้ย
โอ้นี่พี่น้อง
ดังโกบโกบอยู่บ่เห็นหอนนอเด้อจ้าเด้อจังไดกะ
เวลาถือออกไปก่อนพี่น้องไปเบิ่ง
เออ เออจังไดก็บ่เห็นยังว่าเห็นบ่พี่น้องนี่ถือออกมาจะค่อยเห็น
ถือออกมาจังเห็นเนาะ
เออยายก็ว่าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
อ่ายา
นอไล่ๆพี่น้อง อืม นั่นเด้อเจ้านอนหน่อยๆอีกตัวนั้นได้บ่นะเออนี่
นี่นะ โอ้
เอาไปต้มแจ่วแซ่บดิไปอ้วนไปทุบทุบทุบเพิ่นว่า
อ่า ทุบทุบแล้วก็แจว
เออทุบทุบแล้วก็ต้มแล้วก็แกงแซ่บคือเก่า
ต้ม แล้วก็แจว เออเอา
เออ
เด้อ
เอา
เด้อ
หักไปพี่เบิ้ง น้องงามๆเออนั่น งามอยู่นี่
โอ้ย
โอ้ยไม่หยังเถาน้ำเขา
น้ำน้ำเขามือพี่น้อง
เขาเล็บมือก็เจ็บที่เนาะเถาเนาะ
จ้ะ
จะได้ก็มีเจ็บมีหยังแหละเขาได้ดุด
ป้านี่
อืออ่ะทีมออกไปหุ่น
เด้อพี่น้องเด้อ
ทีมออกเออที่ไปเจอกระเป๋า
เดี๋ยวก่อนขอไปเบิ่งข้างในก่อน
ให้เขาไปหุ่นเบิ้ง บอกพี่น้องตะทอ
อยู่ในใน
อยู่ไหนนะ ข่อยทายไปข่อย ทายไปเจ้าบ่ได้ดอกสาวเอ้ยดุดบ่ได้ดอกนี่มัน
ได้ทายเขามาบ่ได้ดอก
ตัวนี้มันหกแห้งอีหลีนี่โจนว่าแนมเห็นตาทองพ่ออันนี้อยู่ ให้เราไปเอาออกมาเด้อ
ตาท้องพ่อมี
จังยายสิทายเอา แล้ว แล้วย่านคือกัน อ่ะ <laughs> เออ
ว่าคือมันลมน้องบัวบาดเลย
นะ เอา เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยปานอย่างพี่น้องเอ้ย
เออเธอจะป่าได้
อย่าน้ำนะพี่น้อง
ดูดเข้าไปน้ำยันยันน้ำปักมืออีกด้วยจ้าเด้อ เออ นี่ ไปเขาไปหาดูดอีกเมื่อย เอา
ก็สั่นแหละ
แล้วก็คอยเอาไป
ไปต้ม ไปทาแจว
ต้มเจียว
ต้มไปทาแจวหลายๆอ่ะ บัดที่
เออ เอาเท้าคือบ่อยบ่เห็น เอาเห็นบ่พี่น้อง เออ
เนี่ยบ่เห็นหรอกพี่น้องแท่ง
เนี่ยบ่เห็นหกแห้งเนาะ เอาหยากเลยเนาะเท้าเนาะเนี่ยเบิ่งตาทอง ง่ายเอื้อเลย เอื้อ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหงบ่ ฮะ เออบางทีละคุ้มเอายังมัน เอา เออ เอา โจก โจกโจกให้ไม่ได้เออนี่งามคือเก่า สองอันเลยจ้ะ
บ่มุนก็บ่ เห็นยังยาย
เห็นอยู่อ่ะอ่ะหน่องามๆใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อนี่
เห็นได้แล้วแม่นบ่
นี่
อืม
โอ้ยหน่ออวดมาเท่าเนาะ
โอเคงามๆเด้อพี่น้องอย่าปากกินผักสินี้
<laughs> พี่น้องเพิ่น มา
เฮ้ย
ดุดหลายกะ
ดุดหลายกับเมื่อยเด้อพี่น้องเหงื่อแตกกะชะๆเลย
เออยังว่า เอาลำบากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม มีดก็มืดคมเลยแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีดก็มืดคมล่ะ
มัน
เอาไปได้คลิปหนึ่งกับตาหนึ่งเลยเด้เถานี่คลิปที่สอง
เขา ดิ้นน้ำพี่น้อง
นี่ อีพีสองเด้อจ้าเด้อนี่ อือเอา
ออกว่าท่านใดอยู่พี่น้อง
ออกก็ทันใดอยู่ยังคุ้มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เออเอาอย่างอีหลีพี่น้อง เบิ่งทีล่ะ
มันแท่งคือ
มีดก็บ่เข้าตาเอ้ยเฮ็ดจะได้ยังมีดบ่เข้าไผ
ไม่ได้ผลหิน
อือเบิ่งทีล่ะ
อืม
อือหักออกมาบัดนี้
ออกก็บ่ได้มันค่าอยู่ มันปาดบ่เข้าลวง
เสียมบ่
น้อยติดน้อยๆก็บ่ได้เด้อพี่น้องมันข้างหน้ามันเฮ็ดแห้งบ่ได้
อืม อืม
อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อ
โอ้ย เออ
นี่
อย่าว่าเอาลีลาเด้อจ้าเด้อเอ้า
อืม พี่น้อง
เออนั่นเอ้าเออนั่นนี่
เดินรอสองเด้อพี่น้อง
เออนอที่สองเด้อจ้านี่ เออนี่ นอกๆข้างสีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อืมจังได้เบิ่งงามๆ อืม กำลังอ้อๆกำลังเป็นสาวเด้นี่นอนี่ อืม กำลัง หาผู้บ่าวเด้นี่เขา
จ้า
<laughs>
กำลังขนองกับพี่น้อง
กำลังขนอง
อืม
นี่
เห็นเหรอ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เออ
กำลังงามๆเลย พี่นอนนอที่สามเด้อพี่น้อง
น้องนอสามทั้งพุ่น เออ อันนั้นเด้กำลังสิงสิง กำลังสาวสิงดีเด้เนาะเถา
เออ ถ้าคุณก็เขาตัดที่กันด้วยเขาดูเขามาได้ที่กันด้วย
เออเอ้า อืม
ตัวนี้สาวสิงเด้อพี่น้อง
เออสาวสิงอ้วนนี่ พี่น้อง
ป๊าด
เออเออมีแต่น้องงามๆเลย
ตัวนี้ สามนอนี่พี่น้อง
เออสามนี่เดี๋ยวพอแกงเลยได้จ้านี่
เห็นบ่
มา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 เอาในยายเด้อนี่อู้ เนาะ นี่นี่ เอาว่าสามหนอบางหนึ่งนี่ได้พอแกงพอต้มด้วยเนาะหนอใหญ่ๆงามๆเลย ไปแล้วหนอหนึ่งเออ เออนั่นเออเห็นบ่พี่น้อง นี่ นั่น
พี่น้อง
เออเออ เห็นบ่พี่น้องนะ นี่ งามๆนี่แหละกำลังแสบเลยนี่นอนนี่
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมนี่เบิ่งเบิ่งตาทองดูดเข้าไปอีกล่ะ เออเอาเท้า สู้สู้เยี่ยมเลยเท้าสู้เลยงัดทั้งงัดเลยเท้านั่นได้ออกมาอีกแล้วเด้อจ้า นี่ได้ออกมาอีกแล้วเด้อจ้า
ย้ายเขามาเขามาออกไปเนี่ย ก็มัน
<laughs> แนบใกล้ๆก็ได้ดอกเนาะจ้าเนาะค่ะจิเป็นกำลังใจให้ยาย
ซอยเบิ่งใกล้ๆเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้แล้วกะเป็นกำลังใจให้สุผู้สุ
เอานอนอยู่
ดุดจะได้เราก็เบิ่งอยู่แหล้วเราเหลือต้น
เอานอนอยู่ก็ได้
ให้จะมีแห้ง ให้ต้นใหญ่ให้ยายได้มีคนเบิ่งหลายๆ
แห้ง
พ่อให้มีพ่อให้ยายมีกำลังใจ ได้เฮ็ดคลิปให้
เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งต่อไปเด้อจ้าเด้อนี่
นี่ตุ้มหนึ่ง เดี๋ยวตุ้มนี่
จุ่มหนึ่งเด้อจ้า จุ่มหนึ่งเด้อจ้างามๆเด้อจ้าเด้อ เออ เออยุงโคบเด้อหูมียุงคือกัน
โอ้ยอยู่น้ำปลา
<laughs> นี่อีกเด้อเฒ่านั่นเจ้าซองนี่มาในหนทางเนาะ เบิ่งทีละพี่น้องแดดฮ้อนกะแดด เบิ่ง ป่าไม้ไผ่ก็หลายหลายๆมาเด้อมาเด้อ มาหากับยายมา
เอาตอนนี้เด้อพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง เออเออนั่น นอกำลังขึ้นไม้หลายหลายเด้อพี่น้องเจ้าทองเพิ่นเหลือก็เลยโต ยอด
ยอดนอมันแน่แน่พี่น้อง
งามๆเออเออนอนี่ก็
นอผมก็ขึ้นสูงเลย
งาม
นอผมก็ไปสูงแล้วพุ่น
นะ
ของมันเขาก็จะเครื่องกลางพี่น้อง
เต
เออ ได้แต่หลายอย่างอยู่พี่น้อง
<laughs> บืนเข้าไปอีกละนั่นเห็นบ่
นอนึงพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องนั่น เออมันเป็นหมูมันเป็นขาวๆจังไดดอกพี่น้องเอ้ย เอา
โอ้ย
นั่น
นี่เนาะ
เป้นี่ล่ะ ถือมืออีกละพี่น้องเอ้ย เอา มีถือหื้อน้ำถือเสา
น้ำ หลายแต่น้ำเหรอพี่น้อง
อืม อืมเบิ่งทีล่ะ เออเออ เอ้ยเอาหยากอีหลีพี่น้องเอ้ยมีดนี่ มีดก็บ่เข้าเนาะเฒ่าเอ้ย
นี่แหละมีโต๊ะเขามัน
เออ หามีดใหม่ได้อเฒ่าเอ้ยบัดนี้ แน่เบิ่งบ่ทันเห็นแต่ทองในไงเขามาอยู่
ข้าน้ำ ไงบ่ได้ก็ถือแต่น้ำ
บังมือเจ้าแม่เฒ่า
ก็บ้างเนาะคนทางงัดทางนี้
เออ เออ
ก็ของมันอยู่ทางนี้เนาะ
เออ ได้ยินแต่เสียงดังกวบ อืมอืม
ปานนั้นยังบ่ขาด
อืม
ยังบ่ทันถึง
โอ้ย เอาโดนอีหลีพี่น้องตะทองอันนี้ เออนั่นโอ้ยเอาตัวนี้เป็นชั่วโมงเลยเนาะเฒ่าเอายากอีหลี
อือ
เออ
หลายนออยู่พี่น้อง
ดุดไปมองนี้น้องหนึ่งบักใหญ่ที่ได้เต็มกระตาเลยเพิ่นว่า เออ ทางไปจังสิแล้วจะจึเขาไปได้
โอ้นอนอยู่
นะไป เห็นตัวหัว อ้อง อุ้ยนอนี่ ขานี่ซ้ำขาสางเลย เขาเป็นขาคนเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออนะ เออ
ไปตัวมาเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอา เออเอา เอาเอาก่อน
รับก่อนรับก่อน
เอาเอาออกมาก่อน ไปเลยเนาะโทรมา อืม นี่ไหนว่าแล้วด้วยจ่าน้องใหญ่ๆนี่
สองหนองามๆเด้อพี่น้อง
ยายเขาไปบ่ได้ให้ตาท่องทายเบิ่ง
ใหญ่เขามาบ่ได้เอ้ยสั่นแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าท้าย เองเจ้าของ
ปลาได้แล้วก็ถือขึ้นอันนี้แล้วก็กดก่อนกด ที่หักเอา หักเบิ้งวันนี้เออเอามือหักเออแล้วก็ก็จะ
เห็นแน่บ่ล่ะพี่น้อง
เออ เออน่ะให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเออให้เพิ่นเบิ่งตัวเรามาเนาะเออ
พี่น้อง
เออ
หนองามๆเลยสวยๆแน่เห็นหอดมีดเด้อพี่น้อง
นอที่สอง เออเนี่ยมันวิกะเขาปาดมีดเนาะ <laughs> เขาปาดมีดกันเนี่ยเป็นมีดว่ะโอ้ย
ไหคือบ่เห็นหนอใหม่
ไป
นี่เถอะ
<laughs>
เห็นแต่บักขาคนผถิน
แต่ทองขายบ่เป็น อ๋อ
บักขาคนผถินห่วย
เอามาพี่เบิ่งหลุดออกมา
ออกมาแล้วนะพี่น้อง
วางหนึ่งขอโทษขออภัยด้วยจ้าตาทองเราทาย
ท้ายพี่ขาเจ้าของพี่น้องมันบ่เห็นหนอ หันไป
<laughs> เรากำลังหาทายด้วยจ้าเด้อขอโทษขออภัยอืม หนึ่งด้วยจ้า อย่าดุดเขาไปบ่ได้ อืม
เห็นแล้วฮะเขาหักอันยาวๆมันเลย
อันนั้นยาวๆเพิ่นหักหมดแล้ว
เขาหักหมด
เออจะได้กะ
พี่น้อง
เอาไป ไป โอ้ ยายบ่ได้ไปใส่แต่ทองเพิ่นลักจีมอยู่คนเดียว ไปออกไปพุ่นแล้วเขาสอดออกไปไกลแล้วได้เฒ่าพอมาพอมาเขาลักสอดพอวอออกมา <laughs> ไป ถอยไปหารถบัดนี้ ตามลูก เจยลูกวิทย์ไปปูนพูนเสียงเอื่นกันอยู่ ไปแน่ <laughs> ย่างเร็วสั่ง ตาทองแบกเอาด้วยจาน เธอจะไปหอดรถนี่ คือรถทางรถแล้วนะเถ่า อุ้ยหอดเร็ว <laughs> ไปไปไป คนที่เขา เฮ้อ เด็กก็ตาหนึ่งอยู่เด้อจ่าเด้อนี่ฮะ ยัง สิไปจบอยู่เงื่อนเอานี่จบอยู่ใน อัน ตัวที่ยายได้มา คลิปที่สองเด้อจ่าเด้อนี่
ตาที่สองพี่น้อง
กระตาที่สองเด้อจ่านี่กระตาที่หนึ่งเด้อจ่าเด้อ
ตัวนี้ตีตาที่หนึ่งพี่น้อง
เออเออพอได้กินได้อยากดูเนาะจ่าเนาะยายสิมาจบคลิปไว้ ยายสิมาจบคลิปเด้อจ่าบัดนี้
นกไก่
นี่เด้อจ้าเด้อยายมาหอนเฮือแล้ว ยายจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ สิไปสับหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าเด้อ รักนะทุกคนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คอยติดตามคลิปต่อไปเด้อเด้อจ้าสู้เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ยายอันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อก็เลยว่าผิดว่าถูกจ้า
ว่าย้ายกันใต้เห็นยังพี่น้อง สวัสดีครับ